ครับสวัสดี FC ช่องกอบควายงามร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ ผมมีควายมาเปิดแบงแม่ลูกนะครับพี่น้องกับแม่สาวนะครับพี่น้อง ผมสิไปถามแฟนผมนะครับว่าควายตัวนี้สูงเท่าไหร่เป็นลูกสาวตัวไหนนะครับพี่น้อง นี่แหละครับควายครับโอ้ตัวนี้นะครับพี่น้องสูงดีนะครับพี่น้อง นี่แหละครับควายครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ควายสูงเท่าไหร่เนาะครับนี่ครับ
สูง144จ้า
สูง144เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นลูกแรกบ่ครับ เป็นลูกแรกเนาะครับเนาะ
จ้าลูกแรกค่ะ
เอามีที่เด็ดบ่ครับนี่มีที่เด็ดบ่
นี่อยู่จ้าตาแต้มจ้า
โอ้มีที่เด็ดเนาะครับเนาะตาแต้มมีแก้มจำบ่ครับ
นี่อยู่ค่ะ
แก้มจำเอิกหนาบะเพราเงี้ยนะครับพี่น้องป้าดเหล็กหนาเลยหลังนะเป็นลูกสาวพอได้เนาะครับนี่ครับ
ลูกสาวเบิ่มจูเนียร์ค่ะ
ลูกสาวบ่มจูเนียร์จักเดือนแล้วครับ
เดือนกว่าๆจ้า
สูง144เนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยสายพัฒนาบ่ควรผ่านเนาะครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งผมสิพาย่างเมืองเลียมตัวเด้อพี่น้องเด้อควายเฉิงเชียงนะครับลูกสาวบ่มจูเนียร์นะครับอายุเดือนกว่านะครับป้าดลูกสาวอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับพี่น้อง ป้าดมีตาแต้มนะครับควายอยากจอยนะครับลูกหีดมอยู่พี่น้องแต่ว่าหางยาวเด้อพี่น้อง หางเลยหัวเข่าเด้อครับพี่น้องโอ้ท้ายก็เปิดกว้างสวยเด้อครับพี่น้องนะครับ นมสีเต่าเด้อพี่น้องกำไรสีขาเด้อครับ นี่แหละครับควายครับ สุดยอดนะครับพี่น้องควายงามนะครับตัวนี้ครับ สิไปถามราคาผมนะครับว่าเปิดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับลูกสาวครับลูกสาวบ่มจูเนียร์อายุเดือนกว่านะครับพี่น้องเอาเปิดราคาไหนเนาะครับบัดนี้ครับ
117,000จ้า
ห่วยแม่นแล้วเด้อครับพี่น้องเปิดไป117,000มานะครับพี่น้องห้วยสูง144เด้อพี่น้องเอ้ยเขาขั้นซ้อนเปิดกว้างสวยนะครับพี่น้องมึงนะป้าเปิดไป117,000นะครับเนาะแม่นว่าครับ
จ้า
บัดนี้ควายอยู่บ้านไหนเนาะครับบัดนี้ครับ
อยู่บ้านน้องบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
ควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับเนาะโอ้งามเด้อพี่น้องตัวนี้ครับเบิ่งบอกเผาเด้อพี่น้องเอ้ยเล็บ มุ่นลิงฉิงเลยครับมุบเล็บมันเหมือนบาทเด้อพี่น้องเล็บเมื่องามนะครับ นี่นะครับพี่น้อง งามนะครับ งามนะครับตัวนี้ครับป้าพี่น้องไอ้สูง144ไปแล้วพี่น้องได้ลูกสาวผมนะครับมันเปิดมาแพงนี่ครับพี่น้อง เปิดไป117,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องต่อรองได้นะครับเนาะ
โอ้ว่าไงจ้า
โอ้ต่อรองได้อีกต่างหากเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับ สนจิตสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับเนาะช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง 0963766140 นะครับพี่น้องห้อยกอบนี่แหละครับพี่น้องโทรมาสอบถามได้เด้อครับเด้อ นี่แหละครับกล้วยครับลูกเบิ่มจูเนียร์อายุเดือนกว่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับแข้งขาหนาดีเด้อพี่น้องโอ้ลูกงามเด้อพี่น้องเด้อ เปิดไปที่117,000 บาทนะครับพี่น้อง ต่อรองได้อีกต่างหากนะครับพี่น้องเนาะ สนจิตสนใจก็โทรมาสอบถาม บ่าวกอบกล้วยงามเลยได้เด้อครับพี่น้อง 0963766140 นะครับพี่น้องนี่แหละครับกล้วยครับ งามๆเลยครับพี่น้องโอ้ ขาดตำแหน่งยังน้อยนะครับเนาะ ลูกนี่นมยืนบ่ครับนี่
จ้าลูกหินนมอยู่จ้า
เอาจูงยางกับพี่น้องคุณเบิ่งนะครับจูงยางก้นพี่น้องเนี่ยยางเหยียบห้อยเก่าบ่ครับพี่น้อง สูง144นะครับเปิดบ่ถึงแสนหาได้พี่น้องเปิดไป117,000 บาทนะครับพี่น้องโอ้ ยางเหยียบห้อยเก่าดีแล้วพี่น้องมึงนะครับเบิ่งทางยางนะครับ เอาหันหน้ามาพี่น้องเบิ่งเบิ่งนะครับบัดนี้ โอ้หน้าตาดีแล้วพี่น้องบักเผายิ่งใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ลูกสาวนะครับพี่น้อง ครับกล้วยครับ ลูกสาวเบิ่มจูเนียร์นะครับเนาะใบหลอดครบแล้วครับเนาะ
ครบจ้าใบหลอด
รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ
รับประกันตำหนิจ้า
รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับโอ้สุดยอดเลยครับเอาไปเบิ้งตัวที่สองเพิ่นต่อนะครับเนาะ นี่นะครับตัวที่สองเพิ่นนะครับเนาะ โอ้งามๆเลยครับตัวที่สองเพิ่นครับ โอ้ตัวที่สองนี่งามเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับตัวที่สองงามนะครับ พยายามมึงเลียมตัวเด้อพี่น้องเด้อตัวที่สองคนครับป้าดยืนงามเด้อพี่น้องเอาไปประกวดได้เด้อครับตัวนี้เนาะ
ประกวดได้จ้า
แม่เอาไปประกวดได้พร้อมนะครับตัวนี้โอ้งามนะครับพี่น้อง หลังปลาบูข้อปลาเข็งนะครับพี่น้อง ถ่ายบอกสมโอตัดเลยพี่น้องตัวนี้ครับเข่าข้อดีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปถามนะครับเนาะ ป้าดยืนเอาไปประกวดได้ตัวนี้ไหมครับ
ประกวดได้ค่ะ
ป้าดเงาหางครับพี่น้องเอ้ยบางนี้ครับผมครับเงาหางผมมามันแฉครับ ยืนตรงดีครับ สุดยอดนะครับตัวนี้ครับงามดีครับ เบิ่งอัตลักษณ์มีอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนป่ะครับบัดนี้ครับ
นี่จ้า
มีอัตลักษณ์โอ้หนาไหมครับ หนางามนะครับตัวนี้ครับพี่น้องโอ้หลังปลาบูข้อปลาเข็งได้พี่น้องหนางามนะครับเนาะ เป็นลูกพ่อไดเนาะครับนี่ครับ
ลูกฉลามชนค่ะ
ลูกฉลามชนนะครับเนาะสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง132จ้า
สูง132อายุยักเดือนครับ
13 เดือนค่ะ
อายุ13 เดือนนี่พี่น้องสูง132โอ้ตัวนี้ว่าหนาผาดได้ครับพี่น้องฟันน้ำนมนะครับเนาะ โอ้หนางามนะครับตัวนี้ครับ หลังปลาบูข้อปลาเข็งเด้อครับพี่น้องโอ้งามงามกล้วยจิกเชียงเลยครับตัวนี้ครับ มึงนี่ครับ ตอนนี้เปิดไปราคาไหนเนาะครับวันนี้ครับ
เปิดไป69,000จ้า
เปิดไป69,000นะครับสายพัฒนาบุคคลผ่านได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเปิดไป69,000นะครับวันนี้ครับกล้วยงามๆนะครับลูกสามชนนะครับใบหลอดครบนะครับเนาะ
ครบจ้าใบหลอด
ใบหลอดครบนะครับป๊าดงามบางงามเนี่ยมันครับพี่น้องเอ้ยมันนี่ครับ ลูกฉลามชนนะครับเปิดไป69,000งามนะครับพี่น้องเอ้ยเป็นเอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ยางสนามผมมาบ่อายเด้อครับตัวนี้ครับเอาผ้ายางพี่น้องผมเบิ่งเนี่ยวันนี้เฮา ป๊าดเบิ่งข้อเด้อพี่น้องเอ้ยข้อปลาบู ข้อปลาเข็งหลังปลาบูเลยครับพี่น้อง ท้ายบอกสมโอตัดต่างหากครับพี่น้องป๊าดยางก็งามนะครับพี่น้อง มึงเนี่ยครับ สนจิตสนใจก็โทรมาสอบถามช่อง ก๊อบควายงามร้อยเอ็ดได้นะครับพี่น้อง มึงเนี่ยครับ ป้ายิงงามบ่พี่น้องมื้อนี้ครับมื้อนี้ โทรมาสอบถามเลยเด้อครับเด้อ 0963766140 นะครับพี่น้องโทรมาสอบถามเลยเด้อครับเด้อเบอร์ผมขึ้นไว้นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้หน้าจอเด้อครับพี่น้องเบอร์โทรนะครับสูง132บวกนะครับพี่น้องเบื้องเงาหางเนี่ยพี่น้องเอ้ยเงาหางใหญ่ๆงามๆเลยครับตรงนี้ครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้ครับเอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับพี่น้องเอ้ยงามๆเลยครับพี่น้องเอ้ย ผมว่าบ่ผิดหวังนะครับ ควายงามๆจริงเชียงเลยพี่น้องเอาจุงมาพี่เอาจุงมาจริงแจ้งคนมั้งนะ เนี่ยพี่น้องคนมักน้ำนะครับเนาะ สนจิตสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับลูกฉลามชนใบหลอดครบเด้อพี่น้องสูง132บวกนะครับเนาะ นี่แหละครับกล้วยครับ เฉียงๆเลยครับ หนาไม่หมวยเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งหนานะครับเอ้ยตาแต้มแจ่มจำเด้อพี่น้องหนางามนะครับ หนามางามนะครับมันเนี่ยบอดเบิ่งบกเผาเนี่ยพี่น้อง เผาเงี้ยข้อสามอองเด้อพี่น้องอัตลักษณ์กล้วยไทยมาชัดเจนนะครับเนาะ
มาชัดเจนจ้า
โอ้ครับงามๆเลยครับตัวนี้ครับ เอา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ พี่น้องเอ้ยติดตามผมนี่เลยครับ